คลิปไวรัลแนว motivation ที่ทำยอดวิวหลักล้าน แถมทำเงินให้เราได้แบบนี้ต้องทำยังไง คลิปนี้จะพามาดูวิธีการทำที่ง่ายและรวดเร็วด้วยพลังของ AI กันค่ะ
เริ่มด้วยให้ ChatGPT คิดคำคมภาษาอังกฤษที่สร้างแรงบันดาลใจมาให้ โดยเลือกใช้ภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆ ยังไม่ถูกใจเราก็เลยให้ AI สร้างขึ้นมาใหม่อีกรอบขอประโยคแบบยาวขึ้นอ่ะเจอที่ชอบหลายประโยคเลย เราก็จะให้ AI เนี่ยเพิ่มประโยคจากประโยคเดิมให้มากขึ้นอีก โอเคได้แล้ว ต่อมาใช้ตัว Fliki AI ที่สร้างได้ทั้งฉากวิดีโอและเสียงพากย์ตามข้อความที่เราใส่ลงไป เริ่มต้นใช้งานได้ฟรี เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วกดมาที่ new file แล้วใส่ชื่อไฟล์ลงไป เดี๋ยวเราจะไป copy script จาก ChatGPT แล้วนำมาวางตรงนี้ได้เลย ใน 1 วิดีโอเราจะสร้างซีนวิดีโอให้หลากหลาย เพื่อจะให้ดูไม่น่าเบื่อ เลยได้มาทั้งหมด 6 ซีน จากนั้นมาเลือกวิดีโอในแต่ละซีน วิดีโอที่เราจะใช้จะเป็นสไตล์ Cinematic และ Nature สามารถ search หาเลือกแบบที่เราชอบได้เลย มีทั้งแบบฟรีและเสียเงินให้เลือกใช้ จากนั้นเราจะมาเลือกเสียงบรรยายที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราจะมาต่อที่ CapCut ด้วยการตัดต่อแบบง่ายๆ ใส่เพลงประกอบลงไป ปรับแต่งวิดีโอให้เป็นโทนมืด จากนั้นใส่ซับลงไป ก็จะได้วิดีโอประมาณนี้เลย ค่ะ
Success means doing the best you can with what you have. It's about making the most of every opportunity
เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น
that comes your way.
สามารถนำมาอัพลงบนโซเชียลมีเดียได้ในหลายแพลตฟอร์ม ใครที่มีวินัยทำช่องอย่างต่อเนื่อง จนมีฐานผู้ติดตาม ยิ่งผู้ติดตามเยอะก็ยิ่งสร้างรายได้เยอะตามไปด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากเรียนรู้การทำช่องสร้างรายได้จริงจังแบบไม่ออกกล้อง
ทาง Marketing Expert เราก็มีสอนในคอร์ส AI Make Money สอนทำช่องสร้างรายได้ทั่วโลกแบบไม่ต้องออกกล้องด้วยเครื่องมือ AI
ถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ